สมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ PPTV HD แพนทีน บี ดี เอ็ม เอส เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ รถยนต์นิสสันเทียนา ภูมิใจเสนอ รางวัลเกียรติยศวงการบันเทิง ทรงคุณค่า สมเกียรติ สมภาคภูมิ ของงานคุณภาพคนบันเทิง รางวัลคุณภาพ ผลงานคุณภาพ นาฏราชครั้งที่เจ็ด
สวัสดีค่ะ ดิฉันโซวีระเมธาชัยค่ะ
สวัสดีครับผมผมอูธีรยุทธ์นะฮะขอต้อนรับนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับวันนี้มีแฟนคลับของดาราหลายๆคนมาร่วมในงานวันนี้
ค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ
นะฮะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ
ครับ
เข้าสู่งานประกาศรางวัลอันทรงเกียรติของเราชาววิทยุโทรทัศน์ค่ะ งานรางวัลนาฏราชครั้งที่เจ็ดณหอประชุมกองทัพเรือแห่งนี้ค่ะ
ครับผมซึ่งงานนี้ฮะจัดโดยสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงนะครับแล้วก็วิทยุโทรทัศน์ด้วยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับด้านหลังผมมีรถคันสวยนะฮะถือว่าเป็นพระเอกของงานนะฮะจอดอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ
อ่า ค่ะ
ขอแนะนำกันนิดนึงแล้วกันรถคันนี้คือซุปเปอร์คาร์นิสโมนะครับได้รับการ ยอมรับว่าเป็นรถที่ perfect มากๆคันหนึ่งเลย
ค่ะ บอกเลยว่าถ้าขับนี่คือแบบโก้สุดๆอะแต่ว่าตอนนี้ค่ะดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ
ฮะ ครับ
จะต้องตั้งหน้าตั้งตารอกันอย่างแน่นอนสำหรับรางวัลในค่ำคืนนี้มีทั้งรางวัลรายการนะคะ
อ่า ครับ
รางวัลดารานักแสดงและรางวัลละครด้วยใครจะคว้ารางวัลไหนไปบ้างอดใจรอกันอีกสักครู่เดียวเท่านั้นค่ะ
ครับ อืม ครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเราดาราศิลปินนะฮะก็จะเริ่มตบเท้ามาเดินพรมแดงนะครับให้ทุกท่านได้เห็นกันอย่างใกล้ชิดแล้วนะครับ
มากันแล้วค่ะ
นี่นะฮะ
เคลื่อนขบวนมากันแล้วค่ะคุณ
ครับผม
รถเขาเป็นรถไฮบริดนะคุณนะ
โอ้คันนี้ประหยัดน้ำมันมาก
อ่า สวยไม่ยอมแพ้เลย
อ่ะขอเสียงกรี๊ดเสียงปรบมือหน่อยฮะ
อะกรี๊ดค่ะ
ฮะสวัสดีทุกคนนะ
ไหนแฟนคลับน้องทอยล่ะ ส่งเสียงสิคะคุณ
อ่ามาส่งเสียงหน่อยเร็ว
อ่า เดอะสตาร์
ฮะ มาฮะ
คุณแพนเค้กเขมนิจ จามิกรแฟนคลับกรี๊ดค่ะ
อ่ะขอเสียงปรบมือหน่อย
อ่านี่เป็นตัวแทนจาก True for You นะคะ
ครับผม
พี่นุ่นศิรพันธ์นั่นเองโอ้โหสวยมากเลยนี่ไอดอลของดิฉันเลยนะคะ
สวัสดีครับ
และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของการเดินพรมแดงไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ครับผม
ดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมทุกท่านนะคะต้องรอลุ้นอย่างแน่นอนว่าคืนนี้นะคะใครจะได้คว้ารางวัลไปบ้าง
อ่า ใช่ครับเดี๋ยวรอติดตามเลยนะฮะสำหรับนาฏราชครั้งที่เจ็ดนะครับประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ